สวัสดีครับผมฟิลกนกพิษศรีวิชัยครับ
สวัสดีค่ะ อดออมทวันวันทองคำค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ CPW Weekend รายการที่จะเฟ้นนำกิจกรรมดีๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ
CPW Weekend แล้วกิจกรรมแรกในวันนี้ของเราคืออะไรอะคะฟิล
สำหรับกิจกรรมแรกนะครับออมมี่ในฐานะพี่ม.6 นะครับขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวมัธยมครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวมัธยมค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับเข้าสู่ครอบครัวมัธยมของเรานะครับออมมี่ทางโรงเรียนชลประทานวิทยามีการจัดกิจกรรมรับน้องม.1 นะครับออมมี่ซึ่งในวันนั้นนะครับบรรยากาศและแต่ละฐานเป็นยังไงบ้างครับออมมี่
ออมขอบอกเลยนะคะว่าแต่ละฐานเนี่ยเขาจะเน้นเกี่ยวกับด้านความสามัคคีค่ะน้องๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็จะมีความสามัคคีแล้วก็อาจจะอยู่ที่เราไม่รู้จักเนี่ยก็จะมีสารสัมพันธ์ที่ดีค่ะหรือจะเป็นพี่ๆที่เรายังไม่รู้จักเนี่ยเราก็จะรู้จักกันในงานนี้แหละค่ะฟิล
โอ้โหเนี่ยดูจากตัวอย่างภาพกิจกรรมนะครับบรรยากาศเนี่ยอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับออมมี่
ใช่ค่ะ
ถ้าทุกท่านนะครับอยากที่จะติดตามเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่ www.cpw.ac.th ได้ด้วยนะครับ
ค่ะฟิลแล้วกิจกรรมต่อไปนี่มันคืออะไรอะคะ
ก่อนที่จะไปกิจกรรมต่อไปนะครับออมมี่เมื่อกี้มี SMS มาจากน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ครับออมมี่
ว่ายังไงคะฟิล
ว่าน้องๆเนี่ยจะได้รับการต้อนรับแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับ
โอ้ยน้องๆม.4 เนี่ยไม่มีพลาดแน่นอนค่ะเพราะว่าเรานะคะจะมีการจัดกิจกรรมรับน้องในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ค่ะ
และเช่นเคยนะครับพวกเราชาว CPW Weekend จะไม่พลาดนำภาพกิจกรรมสนุกๆมาให้ทุกท่านได้รับชมแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
และกิจกรรมดีๆต่อไปนะครับออมมี่คือกิจกรรม1บาท1น้ำใจ1การให้เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับออมมี่ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเป็นการบ่มเพาะให้นักเรียนมีความโอบอ้อมอารีรู้จักแบ่งปันโดยการปันค่าขนมวันละ1บาทใส่กระปุกออมสินเพื่อมอบให้แก่2หน่วยงานเลยนะครับออมมี่
ค่ะมีหน่วยงานอะไรบ้างคะฟิล
หน่วยงานแรกนะครับคือบ้านราชาวดีชายนะครับและอีกหน่วยงานหนึ่งคือศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุโรงพยาบาลชลประทานเพื่อสนับสนุนซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นะครับออมมี่
เรียกว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับออมมี่เห็นไหมครับเงินเพียงแค่1บาทเมื่อเรารวมกันแล้วก็จะได้เงินหลายบาทและแถมได้ช่วยคนอีกมากมายเลยนะครับ
และกิจกรรมต่อไปนะคะที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันเนี่ยคือกิจกรรม Art for Kids ค่ะฟิล
โอ้โหฟังจากชื่อแล้วน่ารักมากๆเลยครับออมมี่
ใช่ค่ะเพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะเราจะจัดให้กับน้องๆอนุบาลค่ะเป็นกิจกรรมที่สอนเกี่ยวกับด้านศิลปะค่ะน้องๆเนี่ยก็จะได้รู้กับเรื่องสมาธิและก็ความคิดสร้างสรรค์ค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกับน้องๆมากเลยนะคะ และกิจกรรมนี้นะคะก็จะมีพี่ๆที่เป็นวิทยากรค่ะซึ่งพี่ๆเขาเป็นสถาปนิกกับฟิล
โอ้โห
และมีเด็ดกว่านั้นคือพี่ๆเขาจบจากปริญญาโทค่ะ จากประเทศเยอรมันเลยนะคะ
เยอรมันแสดงว่าน้องๆเนี่ยต้องได้รับความสนุกพร้อมด้วยสาระมากๆเลยใช่ไหมครับออมมี่
ใช่ค่ะดูจากใน VTR นะคะน้องๆนี่น่ารัก happy กันมากๆเลยอ่ะ
โอ้น่าอิจฉาน้องๆมากเลยนะครับทุกท่าน
ค่ะและพวกเราสองคนนะคะยังอยู่กับเรื่องสมาธิอยู่ค่ะเรื่องอะไรคะฟิล
เรื่องสมาธิในเรื่องนี้นะครับคือเรื่องค่ายธรรมทายาทนั่นเองครับ
ค่ะเพราะว่าค่ายธรรมทายาทของเรานะคะจัดตั้งแต่วันที่30พฤษภาคมถึงวันที่6มิถุนายนค่ะ
ใช่แล้วครับออมมี่แต่ว่าแต่ชื่อค่ายเนี่ยมันดูเครียดเลยครับแต่จริงๆแล้วการเข้าค่ายครั้งนี้เนี่ยมันเครียดไหมครับออมมี่
โอ้โหไม่เครียดเลยค่ะเพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยให้ความเป็นกันเองกับเราแบบสุดๆไปเลยค่ะแต่นักเรียนทุกคนนะคะก็จะได้ฝึกกับมารยาทและก็การอยู่ร่วมกันในสังคมค่ะ
นอกจากนี้นะครับกิจกรรมนี้ยังเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาอีกด้วยนะครับออมมี่
ใช่ค่ะ
โดยโอกาสนี้นะครับทางโรงเรียนนะครับได้นิมนต์พระจากวัดสิงห์และวัดลาดประคองธรรมนะครับเพื่อมาบรรยายธรรมในครั้งนี้อีกด้วยครับออมมี่
ใช่ค่ะเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้อาจจะชื่อดูเครียดแต่จริงสนุกมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ กิจกรรมต่อไปนะครับออมมี่คือกิจกรรมสำหรับน้องๆในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่าพลังงานสัญจรเปิดโลกปิโตรเลียมนั่นเองครับ
โหยฟิลแค่ชื่อก็น่าตื่นเต้นมากแล้วอะค่ะ
ใช่ไหมครับออมมี่กิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นมาเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับโดยทางปตท.นะครับได้จัดทีมวิทยากรมาเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพลังงานให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 พร้อมทั้งแจกของรางวัลมากมายนอกจากนี้นะครับออมมี่
ค่ะ
ยังมีรถเปิดโลกปิโตรเลียมด้วยนะครับ
โหยน่าตื่นเต้นอะอยากไปบ้างค่ะฟิล
ใช่เลยครับออมมี่เพราะภายในรถนะครับมีตัวอย่างการผลิตพลังงานไฟฟ้าแถมยังมีการเล่นเกมต่างๆมากมายและทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนความคิดของทางวิทยากรกับนักเรียนโรงเรียนชลประทานวิทยาด้วยครับ
โหอย่างนี้น้องก็น่าจะได้ความรู้ไปเต็มเปี่ยมเลยเนาะคะฟิล
ใช่ครับนอกจากความรู้แล้วยังได้รับของรางวัลมากมายด้วยแหละครับ
โอ้ยน่าเสียดายพูดอีกแล้วพูดอีกอีกก็น่าเสียดายอยู่ดีค่ะ
โอ้ ย
ฟิลคะ
ทำไมครับออมมี่
ฟิลรู้ไหมคะว่าวันเกิดโรงเรียนชลประทานวิทยาของเราเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่
โอ้โหก็วันนี้ไงครับวันที่ 2 มิถุนายนนั่นเองนะครับออมมี่แล้วออมมี่ทราบไหมครับว่าปีนี้โรงเรียนของเราครบรอบกี่ปีแล้วครับ
62 ปีป่ะคะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับปีนี้โรงเรียนเราครบรอบ 62 ปีแล้วนะครับโดยในวันนี้นะครับทางโรงเรียนนะครับได้นิมนต์พระจากวัดชลประทานรังสฤษฎิ์นะครับเพื่อมารับบาตรนะครับสำหรับบุคลากรคุณครูนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะครับออมมี่
เรายังมีการมอบทุนคือทุนชูชาติ แล้วก็ทุนของโครงการ ESMP ถึง 10 ทุนเลยค่ะสำหรับน้องๆที่ตั้งใจเรียนเรียนดีเรียนเด่นนะคะ
เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ว่าแต่ออมี่ได้ทำบุญหรือเปล่าครับวันนี้
โอ้โห งานใหญ่ขนาดนี้ออมจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ
ใช่ครับวันนี้นะครับพวกเรายังนำบุญมาฝากทุกท่านด้วยนะครับมาสาธุไปพร้อมๆกันนะครับ สาธ
สา ธุ
ุ
ฟิลคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะกิจกรรมของเราก็หมดแล้วว่า
ออมี่ลืมไปหรือเปล่าครับวันนี้เรามีเรื่องมา congratulation ด้วยนะครับ
โอ้โหใช่ค่ะ ลืมไปเลยเรื่องใหญ่นะเนี่ย
และเรื่องนี้ก็คือ
Facebook Fanpage ของเราค่ะ ตอนนี้ไลค์ถึง 10,000 ไลค์แล้วก็ฟิ
โอ้โห
ล God
เป็นเรื่องที่น่า congratulation มากๆเลยนะครับซึ่งทางนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนชลประทานวิทยาของเรานะครับพวกเรานะครับขอสัญญาว่าพวกเราจะนำเสนอกิจกรรมและข่าวสารดีๆให้แก่ทุกท่านได้รับชมนะครับทุกท่านนะครับสามารถชมภาพบรรยากาศต่างๆนะครับได้ที่ www.cpw.ac.th ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วเรายังมี Facebook Fanpage โรงเรียนชลประทานวิทยาค่ะ แล้วก็ YouTube Channel ชื่อว่า CPW Channel ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กันนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บาย